สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซืออีกแล้วนะคะ มาเจอเราซือก็ต้องมาเรียนภาษาจีนกับเราซือนะคะ ค่ะสไลด์แรกนะคะก็จะเป็น快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนอ่าทีนี้นะคะ บทที่สองของเราครั้งที่แล้วได้เรียนคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ได้เขียนลงไปในสมุดแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ第二课ก็คือบทที่สองนะคะ课堂用语课堂用语แปลว่าคำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันเลยว่าคำศัพท์คำแรกนั้นจะเป็นคำว่าอะไรนะคะอ่าคำแรกก็จะเป็นคำนี้เลยค่ะคำว่า老师好老师好แปลว่าสวัสดีครับ หรือว่าสวัสดีค่ะคุณครูนั่นเองนะคะตรงคำต่อไปนะคะ同学们好同学们好อ่า同学们แปลว่าเพื่อนร่วมห้องนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งค่ะคำนี้ค่ะ同学们好同学们好แปลว่าสวัสดีนักเรียนทั้งหลายหรือว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอ่าทีนี้เราซื้อขอแล้วก็มีคำนี้ด้วยค่ะคำว่า同学们起立同学们起立แปลว่านักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เราซื้อขอทวนคำศัพท์ก่อนนะคะคำแรกเมื่อกี้เลยคำว่า老师好老师好แปลว่าสวัสดีครับ หรือว่าสวัสดีค่ะคุณครูนะคะคำที่สองนะคะ同学们同学们แปลว่าเพื่อนร่วมห้องหรือว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ同学们好同学们好แปลว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็คำที่สี่นะคะ同学们起立同学们起立แปลว่านักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นนะคะอ่ะคำแรกเลยคำแรกนะ老师好老师好ในอันนี้นะคะ นักเรียนเอาเอามาพูดกับเราซื้อได้นะคะ เป็นการทักทายเราซื้อนะคะแปลว่าสวัสดีครับหรือว่าสวัสดีค่ะคุณครูนะคะ ไม่จำเป็นต้องพูดแค่ในห้องเรียนนะคะ เจอกันด้านนอกก็พูดกันทักทายเราซื้อด้วยคำนี้ได้เลยนะคะ老师好อ่า老师好นะคะคำที่สองค่ะ同学们同学们ก็คือเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเรานั่นเองนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมห้องนั่นเอง ต่อไปค่ะคำที่สาม同学们好มีคำว่า同学们แล้วก็เพิ่มคำว่า好เข้าไปนะคะอ่าทงก็กลายเป็นว่า同学们好แปลว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ถ้าสมมุติเราซื้อเข้าไปในห้องเรียนแล้วพูดคำนี้ก็จะแปลว่าอ้าวสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หรือว่าพูดตอนต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ同学们好อ่า แล้วก็ถ้านักเรียนนะคะจะ present งานหน้าหน้าห้องเรียนเป็นภาษาจีนใช่ไหมนักเรียนก็พูดคำนี้ได้เหมือนกันนะนักเรียนก็พูดก่อนว่า老师好同学们好ก็จะแปลว่าสวัสดีคุณครูแล้วก็สวัสดีเพื่อนในห้องในห้องทุกคนนะคะอ่าแบบนี้นั่นเองต่อไปข้อที่สี่นะคะก็จะเป็น同学们起立同学们起立เราซื้อว่านักเรียนต้องต้องคึงต้องแบบเคยได้ยินคำนี้บ้างแล้วนะคะก็เวลาที่ปานจางหรือว่าหัวหน้าห้องนะเราได้พูดไปนะคะตอนที่เราซื้อเข้าห้องเรียนหรือว่าตอนอ่าเรียนจบในคลาสคลาสนั้นนะคะก็จะเป็น同学们起立同学们起立แปลว่านักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นนะคะอ่าทีนี้เราซื้อมีการบ้านเหมือนเดิมเลยนะคะก็ให้ให้เขียนคำศัพท์ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะเขียนทั้งตัวจีนเขียนทั้งเป็นอินแล้วก็คำแปลลงในสมุดนะคะอ่าเราซื้อรวบรวมไว้ในอ่าสไลด์เดียวกันแล้วนะคะก็เขียนด้านบนเลยค่ะว่าจั่วเย่จั่วเย่แปลว่าการบ้านก็เขียนอ่าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เลยนะคะเขียนทั้งหมดนี้เลยนะคะจดลงไปลงในสมุดเลยนะคะอ่าตามที่เราซื้อได้อธิบายไปแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเขียนนะคะอย่าลืมอย่าเขียนให้เลยบรรทัดนะคะเขียนให้อยู่ในบรรทัดนะภาษาจีนจะไม่เลยออกนอกมาออกนอกบรรทัดนะคะอ่ะทีนี้นะคะเอาเวลาเขียนอย่าลืมเขียนกับดินสอนะคะจะได้แบบลบได้สะดวกนะคะถ้าเขียนเขียนกับปากกาเดี๋ยวมันจะเลอะนะคะอ่ะทีนี้นะคะการสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้สำหรับใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้ก็ทักมาหาเราซื้อได้นะคะอ่าแล้วก็ คนที่ยังค้างงานเราซื้อเนี่ยก็คือทำมาส่งด้วยนะคะเราซื้ออาจจะเช็คให้นะคะส่วนวันนี้การสอนภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ